สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับตัว ไมค์ Wireless นะครับ JBL นะครับหรือเขามีชื่อรุ่นใหม่ว่า partybox wireless mic นะครับเป็นไมค์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง JBL นั่นเองนะครับที่ทางมหาจักรได้นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับจริงๆก็ไม่ได้ใหม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ใหม่สำหรับผมนะเพราะว่าเพิ่งซื้อมานะครับผมได้มาในราคา 5,000 กว่าบาทนะครับบางคนอาจจะได้ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับในทางออนไลน์แล้วกันนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับแกะกล่องนะครับดูว่าข้างในมีอะไรให้มาบ้างนะครับแตกต่างจากรุ่นเดิมมากแค่ไหนแล้วก็อันนี้เป็นตัวแท้นะครับซึ่งปลอมก็มีเยอะมากนะครับแล้วก็มีการ test ให้ดูด้วยนะครับว่าใช้งานเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวลองไป test หน้าบ้านกันนะครับกับ partybox 710 กันครับ โอเคครับเรามาดูแกะกล่องข้างในกันครับ ด้านในกล่องทำมาสวยงามแบบนี้นะครับมีสติกเกอร์นะครับจะทำหาจากสำหรับการ ลงทะเบียนการรับประกันนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยครับก็จะมีเทปใสแปะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ลอกออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดจากด้านท้ายของกล่องได้เลยนะครับ ครับนี่ครับด้านในก็เป็นกล่องชั้นหนึ่งนะครับ จริงๆผมแกะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันด้วยก็เลยเก็บใหม่ มาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนี่นะครับ ตัวไมค์เนี่ยนะครับเขาทำมาเนียนมากนะครับผมบอกเลยแล้วเขาก็มีเป็นถุงผ้ากำมะหยี่เนี่ยนะครับใส่เข้ามาด้วยนะครับนะน่าจะเป็นการป้องกันรอยนะครับนะ นี่ครับไมค์อยู่ในนี้นะครับ ไมค์สองนะครับไมค์สองนี่เดี๋ยวดูข้างในกันว่าจะเป็นอย่างไร ด้านในก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็จะมีตัว receiver นะครับจริงๆมีถุงสีขาวห่ออยู่นะแต่ว่าผมแกะออกไปแล้วนะครับ นะก็รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ สายไมโครเป็นสาย USB Type C นะครับนะก็ไม่ได้ต่างจากของเดิมมากนักนะครับให้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ อันแรกนะครับตัว receiver นะครับ receiver ตรงนี้มีปุ่มขนาดใหญ่นะครับมี โลโก้นะครับ JBL สีส้มอยู่ตรงนี้นะครับ นะตรงนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นพอร์ต USB Type C นะครับสำหรับชาร์จนะครับแล้วก็ใช้ไปชาร์จไปได้นะครับ นะคู่มือก็ไม่มีอะไรมากครับนะในนี้ก็จะมี คู่มือบอกเอาไว้นะครับเรื่องของการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ พระเอกของเราครับตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์ก็หน้าตาก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับแต่ว่าผม รู้สึกว่าทำมาค่อนข้างที่จะเรียบเนียนดีนะครับเพราะว่า ตัวไมค์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องใช้ถ่าน AA นะครับใช่ไหมครับตอนนี้ไม่ต้องใช้ถ่าน AA แล้วนะครับแต่ว่าเป็นแบบชาร์จแบตแทนนะครับด้วยสาย USB ที่มีให้นะครับแล้วก็อยากบอกว่าชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้โคตรนานนะครับผมลองแล้วนะครับโคตรนานนะครับหลายชั่วโมงอ่ะนะครับนานมากนะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็จะคล้ายๆก็จะเป็นปุ่มเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย ให้ดูใกล้ๆนี่ครับปึ๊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 บ นี่ครับ แต่แอบเสียดายว่า ผิวพื้นผิวของเขาเนี่ยนะครับเป็นรอยโคตรง่ายบอกเลยนะครับเป็นรอยง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นมีเคสขายนะเคสที่เป็นเขาทำออกมาขายนะครับไม่ใช่ของ JBL นะเป็นทั่วไปนะครับเป็นยางมาหุ้มเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับจับก็ถนัดมือดีนะครับ นะชาร์จแบตนะครับ นี่ เสียดายไม่ได้ซื้อของปลอมมาเปรียบเทียบให้ดูเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ นะ อันนี้ไม่กล้าถอดออกเลยนะครับเนี่ยกลัวเป็นรอย <laughs> นี่ครับ นี่ นะก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับสวยอีกแบบหนึ่งนะ แบบเดิมเนี่ยมันจะหมุนออกได้ใช่ไหมครับอันนี้หมุนไม่ได้แล้วนะครับชาร์จแบบอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้มีแบตอยู่แล้วนะครับ receiver นะไปดูกันครับ การต่อใช้งานนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เสียบนะครับ
เสียบ USB Type C ครับ
ตัว partybox 710 ของผมเนี่ยมันจะรองรับนะครับตัว แจ็คนะครับอยู่2ฝั่งนะครับ นะก็เสียบไมค์ได้ทั้งคู่เลยนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บส่วน USB ก็เป็นไฟเลี้ยงนะครับ5โวลต์นะครับก็เสียบไปที่นี่ นี่ครับแล้วก็ ตรงนี้ไฟกระพริบนะครับ นะไฟกระพริบก็คือกำลังหานะครับจับสัญญาณอยู่นะครับ แล้วก็ตัวไมค์นะครับก็เปิด นะฮะ พอมันเจอกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะหยุดกระพริบนะครับนี่ เรามาฟังนะครับเสียงตอนนี้ไมค์อยู่ด้านข้างเลยนะครับ ไม่มีเสียงวีดนะครับแต่มีเอ็กโคเยอะไปนิดนึงนะครับฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4สวัสดีครับทดสอบเสียงไมค์ครับทดสอบเสียงไมค์1 2 3 4 5 6 7 8 9สวัสดีครับสวัสดีครับ1 2 3 4ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ลองมาอยู่ด้านหน้าบ้างนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับใกล้เสียงโทรศัพท์เริ่มมีวีดนะครับตรงนี้ระยะห่างจากไมค์ประมาณ1เมตรนะครับถอยมาเมตรครึ่งเมตรครึ่งนะครับหน้าลำโพงเลยครับเสียงวีดไม่มีนะครับ นี่หันมาให้ดู อันนี้ห่างจากลำโพงนะครับประมาณเมตรครึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ทดสอบเสียงไมค์ครับอันนี้ห่างมานะครับ2เมตรนะครับจากโทรศัพท์ที่อัดเสียงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ปิดเสียงไมค์ก่อน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะถือไมค์นะครับแล้วก็ทดสอบลองพูดนะครับแล้วทุกท่านลองฟังดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะห่างจากตัวลำโพงจากกล้องมือถือเนี่ยนะครับประมาณสัก10 เมตรนะครับเดี๋ยวไปหลังบ้านนะครับแล้วลองทดสอบเสียงไมค์ดูนะครับแล้วใช้ iPhone ตัวนี้นะครับอัดเสียงครับแล้วเราทุกท่านลองฟังดูว่าเสียงที่ได้จากตัวไมค์มีเป็นอย่างไรบ้างนะครับมันอาจจะไม่ได้ สมบูรณ์มากนักนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ เครื่องบันทึกเสียงแบบพิเศษนะครับ ก็อัดจากมือถือโดยตรงเลยนะครับลองดูกันครับ เปิดไมค์ก่อน โอเค ไปดูกันครับ ทดสอบเสียงไมค์ทดสอบเสียงไมค์สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบเสียงไมค์ ทดสอบเสียงไมค์ partybox wireless mic ทดสอบเสียงไมค์ partybox wireless mic เป็นอย่างไรบ้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 สวัสดีครับ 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 ทดสอบเสียงไมค์สวัสดีครับ ทดสอบเสียงไมค์สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ไมค์ที่เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นไมค์ เป็นเสียงนะครับที่ได้จากเครื่องนะครับ partybox 710 นะครับ กับไมค์ partybox wireless mic นะครับ เป็นไมค์รุ่นใหม่ของทาง JBL นะครับ ซึ่งนำเข้ามาจัดจำหน่ายโดยบริษัทมหาจักร เป็นยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้เดินไป test ไมค์อยู่นู่นครับหลังบ้านครับเสียงที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใช้มือถือ iPhone 13 นะครับในการอัดเสียงจากวิดีโอโดยตรงนะครับ ถ่ายไปที่ลำโพงนะครับ ซึ่งจากลำโพง partybox 710 เนี่ยห่างจากโทรศัพท์ประมาณ 1 เมตรนะครับ ซึ่งเสียงที่ได้เนี่ยนะครับก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ ว่าพอใจไหมนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับไมค์ partybox นะครับ wireless mic นะครับของทาง JBL ที่นำมาทดลองนะครับให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ครับการทดลองอาจจะไม่ได้นะครับดีมากครับเพราะว่าตอนนี้ใช้มือถือนะครับ iPhone ในการอัดเสียงนะครับก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับไม่ได้มีเครื่องอัดเสียงที่สมบูรณ์แบบในการ test นะครับก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ ว่าเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยนะครับความรู้สึกก็คือเมื่อเทียบกับราคานะครับเสียงที่ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะคุณภาพนะครับสมกับเป็น JBL อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอใจนะครับ พร้อมกับการที่ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชาร์จแบตการพกพาอะไรพวกนี้มันก็ถือว่าเหมาะสมกับการพกพาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพียงพอละสำหรับการใช้งานในบ้านกับปาร์ตี้เล็กๆนะครับก็สมกับที่เป็นแบรนด์ JBL จริงๆนะครับใครสนใจอย่างไรก็ลองตัดสินใจเลือกดูนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ